ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ไปไหนวะอ๋อนี่มันหน้ามา
หนุ่มๆครับ มีใครแลกแป้งไหมครับ
หมดไปแล้ว
จบเลย
เมื่อกี้เขาแลกกันลืมอะตอนมา
จบเลย มีแค่3 อันเองเนี่ยมีใครแลกแป้งไหมแลก
โอ้โอ้มีแต่แก๊งบางๆว่ะโนซอฟดูหนาสุดแล้วมั้งเนี่ย
โนซอฟเยอะอยู่นะ
8 328
เออ
ที่มี3 อัน
ทรงมีแต่แบบผู้ใหญ่ ไม่ได้ไปเล่นแป้งเลย ดูดินี่สล็อตของอันนี้ มีแต่เด็ก
โอ้
เฮ้ยหลับบทที่อะไร
ผมไม่อยากคุณเหมืองแล้วพี่ ไม่เอาแล้ว
ไม่วะไม่รวยเหรอ
ขุดอาทิตย์หน้าส่งคอปเปอร์คนละ2,000
28-2
โอ้โห
ขี้แตกอะไอ้เหี้ย
คนละ2,000อ่ะ
ไม่ใช่
อาทิตย์ ถ้าอาทิตย์ละ2,000ต้อง ก็ต้องทำประมาณวันละ
2,500 2,500
มีไม่เขาไม่ใช่มีคนนึงนะพี่ขยับไม่ได้
ขยับไม่ได้นะลุง
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เนี่ย
เมาส์ค้าง
เมาส์ค้างแล้วเกี่ยวอะไรวะ
โดนดิโดนกระถางลงตากูดิ
ใช่ครับมอน47
เราถอดเมาส์เสียบใหม่
แต่จริงก็
ว่าจะเป็นที่ตัวมันเนี่ย
มันยังเก็บต่อได้อยู่แหละ แต่ผมคิดอยู่ว่าแบบ มันควรเร่งเวลหรือเปล่าเพราะยังไม่ได้เปลี่ยนอาชีพไง
โคตรเสียว
ไม่รอ
จิโนจี
ใครไปข้าวสาร
มาจะเปิดแล้วจะเปิดแล้วจะเปิดแล้วไอ้ดับ
ผมทิ้ง
รอไปเลยรอไปเลยไม่ต้องเหมือนเดิมอ่ะเล่นฝั่งเราอ่ะ
ทิ้ง
ขายตาเปลี่ยนอาชีพเล็กไปเป็น10อ่ะ ขายไปแบบตั้งแต่30เพชรยัน100เพชรอ่ะตอนนี้แม่ง200เพชรเออ
มาเชก็ได้ผลนะพี่เผื่อๆได้ขี่ด้วย
มีเก็บไว้เปลี่ยนอาชีพดีกว่ารู้อะไรไม่เท่ารู้งี้
เอาดี
มาเชแบบมาเช
กี่บาท
มันต้องรีบ45ผม45แล้วครับ ผม45แล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
ผม45แล้วพี่45เมื่อวาน
เนี่ยคู่คือเหี้ยเหรอ
ยาบ้ายาบ้า
อีโมเมชั่นคู่
ไอ้ลูกปีมันจะตาย
อินโม
สอนไหมสอนอะไรสอนเชื่อม
ออกซ้ายนี่ดีกว่าเดินออกซ้ายนี่ดีกว่า
ใช่เหรอ
เยอะ
พี่ยกกลับบ้านเลย
ลูกปีงอแล้ว
เขาจะไม่
เพชรไม่มีเลยดิเพชรตอนแรกมี4,000เอาไปสุ่มของเล่นหมดแล้ว
นัวน้อง
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเขาจะเข้าละ
กามึงดูไม้แล้วดิถือกันแบบเหี้ยเหมือนของฟรีอะน้อง ถือกันแบบกูกลัวขี้โดนแบบเพื่อนขี้กูชิบหายเลย ออกขวาหน่อยก็ดีมั้งออกขวาหน่อยออกขวาหน่อย
นี่ พี่ระวังเห็นป่ะเขาเริ่มขยับไปหากันละ
เสียเปรียบ
ผมบอกแล้วเขาเริ่มขยับไปหากันละ
แล้วชุบกันดีๆนะเส้นโซนนี้นะเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะไม่ต้องวิ่งอ้อมนะไม่ต้องวิ่งอ้อมแค่ตั้งโซนไว้พอไม้ แล้วก็รีบควักมีดเร็ว
มีสองอย่างถ้าไม่บีบโนซอฟก็ชน
ๆไม่เป็นไรมึงจะทำรีบทำเหี้ยมึงฟังกูสิเหี้ย
อย่ายืนขอบวงว่านะ
ที่มีนี่มึนนะมึงนะ
อะไรมึนอีกแล้วมึนแปลว่าอะไร
เรื่อง
ไม่รู้
เฮ้ยอย่าสไลด์พี่
เอาซัดกันเอาซัดกัน
ตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตายตายตายเยอะตายเยอะตายเยอะตาย
ไม่เป็นไร
ตาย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 
ไอ้ลูก้าไอ้ลูก้าบอกไอ้ลูก้าบอก
ตายตาย
ชุบเพื่อนด้วยนะชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยตั้งโซนอย่าไหลอย่าไหลเยอะอย่าไหลเยอะไหลอย่าไหลเยอะ
เอาเพื่อนมาชุบดิเอาเพื่อนมาชุบ
เพื่อนมาตั้งโซนฝั่งเรามาตั้งโซนฝั่งเราตั้งโซนฝั่งเราไว้แล้วก็ชุบเพื่อน
เรายืนเยอะจัดปิดชุบหน่อย
เคสเป็นมีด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 
เราเปลี่ยนมีดเราเปลี่ยนมีด
มองพี่เอ้ยเลี้ยวเลี้ยวกูชุบอยู่บ้านเราบ้านเราบ้านเรากูชุบอยู่บ้านเราสวย
คืนแล้วเรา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 คืนแล้ว
เอ้ยกูตาย
เอ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายอีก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 ปืนตาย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 
กูตาย
มาโซนโซนโซนเปลี่ยนโซนเปลี่ยนโซนมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้แล้วมึงโซนนะมึงโซนเฮ้ยมาโซนฝั่งกูหน่อย
เพื่อนหน่อย
เจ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 มาโซนตรงนี้
ไม่น่าปั๊มยาเลยว่ะเมื่อกี้
โซนไว้ ดีโซนไว้น้อง
หวานเยอะอยู่หวานอยู่หวาน
มีดเยอะๆเล่นมีดเยอะๆชุบต่อชุบต่อ
เฮ้ยมีได้แล้วมีได้แล้วมีได้แล้วมีนะมีนะมีนะเปลี่ยนเป็นมีนะ
ซอฟลีกเรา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 ซอฟ
เคชุบอีกนะชุบอีกนะชุบอีกนะเพื่อนตายอีกนะเอาชัวร์หน่อย
เอาชัวร์หน่อยเอาชัวร์หน่อยเคสเอาชัวร์หน่อย เคสเอาชัวร์หน่อยเคสเคสมาโซนมาโซนมาโซน
แบ่งเล่นด้วยแบ่งเล่นด้วยแบ่งเล่นด้วย
มาโซนฝั่งนี้ มาชุบฝั่งนี้มาชุบฝั่งนี้แล้วตั้งโซนไว้พี่อรนตั้งโซนอยู่ตั้งไว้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 ชุบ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 แล้วเล่นมีดแล้วเล่นมีดแล้วนะ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนเชียร์ชุบเพื่อน
มาชุบเพื่อนไว้
กูชุบคนเดียวเลย
ขอโทษครับอาทิตย์หน้า ขอโทษครับ
ชุบโฟกเลยชุบเองชุบเองชุบเอง แบ่งเล่นหน่อยแบ่งเล่นหน่อยปิดตัวชุบหน่อยตรงกลางอ่ะ สวยสวยสวยบิด
ครับครับ
อีกคนนึงบิด
เกิด
ชุบกันหน่อยชุบกันหน่อย
วาง
ยัดหน่อยสวย
ยัดเลย
ลองไม้ลองไม้ ตายตาย
ข้างบนนะมีข้างบนคนนึง เฮ้ยชุบด้วยชุบด้วยชุบเลี้ยวด้วยชุบเลี้ยวด้วยชุบเลี้ยวด้วยเฮ้ยเพื่อนตาย
ไอ้บีทโมงโอ๊ยกูตาย
เฮ้ยสวยเพื่อนก่อนสวย
โซนโซนชุบชุบ
ชุบเพื่อนดีเคชุบเพื่อน
ชุบชุบชุบแล้วโซนอย่าแผ่วอย่าแผ่วชุบ
ปิดกันไม่ได้เฉยเลยอ่ะ
โทษครับ
โทษครับ
เย้พี่หมองวงมันแรงพี่หมอง
ชุบชุบบ้านเราบ้านเรา
โทษไอ้เหี้ยเอ้ย
ขอโทษครับ
บ้านเราอย่าลืมบ้านเรา
แพ้เฉยเลยอ่ะ แม่คนเล่นอ่ะคนเล่นก็มีคนเล่นมันเล่นกันไม่ได้
มึงชุบนี้เกมมึงชุบนี้
เซ็งว่ะ
มึงชุบเพื่อนไอ้สัตว์ไม่ต้องสนเหี้ยอะไรมึงชุบเพื่อนเลย
ขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้กลายเป็นว่าหมด กลายเป็นว่าหมดก่อน
เคสลีเคสลีเคสลีอย่างเดียวเคสลีอย่างเดียวแบ่งเล่นด้วยเคสแบ่งเล่นด้วยลีด้วย เคสมึงลีเลยมึงหาเพื่อนลีเลยมึงหาเพื่อนลีเลย อยู่นอกวงก็เอาเพื่อนมาลีอยู่นอกวงเพื่อนก็เอาเพื่อนมาลี
เยอะชุบเยอะเคชุบเยอะชุบเยอะชุบเยอะ
เราตึงกันเยอะแล้วบีตายบีตาย ชุบเอง
ใครอยู่ตรงกลางกล่องอ่ะเด้งศพดีเด้งศพดีเพื่อนอุ้มไม่ติดเด้งศพดีเด้งศพหน่อย
ชุบเยอะชุบเยอะแบ่งเล่นด้วยแบ่งเล่นด้วย
เด้งเรื่อยๆเด้งเรื่อยๆเด้งเรื่อยๆชุบเดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้มึงเล่นตรงกลางเกาะกันไว้อย่าโซนแยกดิมอย่าไหลดิมอย่าไหล
เนี่ยเราขึ้นเยอะเราขึ้นเยอะแล้วเนี่ย
ไปพี่ยัดไปยัดไป
โก้ดิมึงใหญ่โก้ดิมึงชุบเพื่อนเยอะ
เออมึงค่อยๆเล่นมึงค่อยๆเล่นเคส
ยัดมายัดแทน
มาค่อยๆเนี่ยเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายตายตายหมดยัง
พอ
มีเกิดพี่ยังเกิดอยู่ตายตายตาย
ไม่ต้องอุ้มแล้วไม่ต้องอุ้มแล้ว
เอดีกูหมดพี่
เราค่อยไปเบิก
เข้าหัวคิว นาน เกือบแพ้
ขอโทษครับหลุด
ลูกบ่ายเราได้ไหม ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้หรอ
นึกอยู่
สวยอยู่ ไอตอนแรกตอนที่เขาเหลือแค่ 2-3 คนน่ะ ทำไมปิดไม่ได้ผม แต่สวยมากเลยนะ แต่สวยมากเลยตอนแรกอะแบบค่อยๆเล่นกันสวยมากอะ ไปเสียจังหวะเดียวเลยจังหวะที่เขาเหลืออยู่แค่2 คน 3 คนอะ แบบสวยสวยแบบสวยโคตรๆอะตอนแรกอะ
ขอบคุณโนซอฟครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอโทษด้วยนะครับพี่ขอโทษด้วยนะครับ เบิกของมาเบิกของไม่ได้เช็คชื่อเบิกของต่อแถวเลยมาที่กู
เดี๋ยวผมขอถามเลยตอนต้นผมได้ยินว่า
ไอ้ลูก้าไอ้ลูก้าไอ้ลูก้า
ผมตกใจเลยตอนแรกอ่ะ
หมีโคตรฟรี
โอ้โห มันมีคำว่า
เขาบูทมามองไม่เห็น
ไม่ใช่มีคนพูดคำเนี้ย
บอกปลาโคตรฟรี
เดี๋ยวว่าเขาด่าเรา
ใช่มาต่อแถวต่อแถวต่อแถวไอ้นี่ต่อแถว
เบิกเลยเบิกเลยของผมยังเหลืออยู่
ฝั่งไหนเนี่ยเรียกว่าเบิกของ
ต่อซองเดียว
1177ไอ้
พี่ลูกใหญ่
เกาะห้าเพียนแปด
ลูกใหม่เราได้
ในนี้มีใครยังไม่เติมแพ็คไหมมีใครยังไม่เติมแพ็ค2,000
เกาะห้าเพนแปด
ผมไม่ได้เติม
AD 4 1177
ใครอะใครยังไม่เติมเมื่อกี้
สล็อต
แพ็คมันหมดแล้วใช่เหรอ
ไม่มันเติมไม่ได้เลย
เติมได้ชื่อ
มัน
มันเติมได้เติมได้
ผมขอบัตรตกปลาพี่ได้ไหม
แต่ผมรู้สึกว่าหลังๆนี้มันเกลือนะไปขุดอ่ะ
พี่จะเอาที่ตกปลามันเดี๋ยวผม
อย่างสวยเลยนะ ตอนค่อยๆเล่นกันตอนแรกโคตรสวยเลยอะ
ไม่เดี๋ยวพี่ออกไปข้างนอกก่อนแล้วเดี๋ยวพี่กลับมาแล้วเดี๋ยวพี่ทักหา
โอเค ID 6ครับลุง
เขาเปลี่ยนลิงก์เว็บเหรอพี่ทำไมผมเข้าเว็บไม่ได้
เออเดี๋ยวพี่เอาลิงก์ให้ถ้าจะเติมอ่ะ
AD 6เหรอ
ไม่มีตังค์
ID 6ครับ ID 6
ใครมีรถซิ่งอ่ะไปส่งกูโพเลยดิ
เอา เพน
มา
เพน21เกาะ19 AD 5อัน
กระเป๋าอะไร
ID 6ครับ ID 6
ตีปืนกี่โมงเนี่ยเดี๋ยวจะไปตีละ
เมื่อกี้แต่กลับมาได้
โดนอะไรก็ไม่รู้
ผมหยิบ
แต่
ลีอย่างเดียว
ตอนที่เราค่อยๆเล่นกันตอนเริ่มอ่ะโคตรสวยเลยนะมันไปพลาดตรงที่เขาเหลืออยู่ 2-3 คนน่ะแต่เราปิดไม่ได้อ่ะ
ใช่ใช่
แต่ AD ครับลุง
แม่มึงพวกมึงอะแทงลำกันเกินไปด้วยเวลาเล่นกับไม้อะ
ฮัลโหลครับ
ถ้า เดี๋ยวนี้มาคุณเมืองอ่ะเนี่ย
แม่งแพงเกินไป
เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว KSOC กันด้วยนะครับ